แต่เรื่องที่ 2 เป็นของคุณเมย์ครับ เจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก รายได้ดีแต่ภาระเยอะ ทั้งบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล เธอตัดสินใจอยู่ก่อนโอน โดยไม่ปรึกษาใคร เพราะคิดว่าเป็นทางลัดไปสู่บ้าน แต่พอถึงปีที่ 3 ภาระยังไม่ลด รายได้ตก และธนาคารยังไม่อนุมัติ สุดท้ายต้องคืนสัญญา เสียทั้งเวลาและโอกาส นี่แหละครับ คือความจริงของอยู่ก่อนโอนทีหลัง มันไม่ได้เหมาะกับทุกคน แต่เหมาะกับคนที่พร้อมวางแผนเท่านั้น หลักการของอยู่ก่อนโอนทีหลังง่ายมากครับ มันคือการเริ่มอยู่จริงเพื่อสะสมเครดิตก่อนโอนกรรมสิทธิ์ พูดให้เห็นภาพ ทุกงวดที่คุณจ่ายเหมือนซ้อมผ่อนบ้านจริง แต่ยังไม่ต้องกู้ธนาคารในทันที ช่วงนี้เองล่ะครับ ที่จะเป็นโอกาสทองในการสร้างประวัติการชำระตรงเวลา ลดภาระหนี้เก่า สะสมเงินก้อนเล็กๆสำหรับวันโอนจริง เพราะเมื่อครบกำหนด 2-3 ปี คุณมีทั้งเครดิตในระบบ มีหลักฐานการชำระ และมีเงินก้อนพร้อมสำหรับใช้เป็นเงินดาวน์หรือค่าใช้จ่ายวันโอน นั่นแปลว่าคุณจะดูดีในสายตาธนาคารมากขึ้นหลายเท่าครับ